แบบเฮ้ย ฝนตก ต้องพูดกับอะไรรถติดทุกคน เรารอเพื่อนนะคะ เราก็จะแต่งหน้ารอเพื่อนนะคะ โอเคคิ้ว อรุณสวัสดิ์นะคะ ทุกคนวันนี้ก็มาพบกับรายการปัดแปลงกับการแต่งหน้าที่จะไปทำงานนะคะ ทุกคนซึ่งวันนี้เราไม่ได้ทำงานธรรมดานะเรามีธีมค่ะ ซึ่งธีมแต่งหน้าของเราในวันนี้ก็คือแต่งหน้าแนวพังสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือรองพื้นนะคะ ซึ่งเราจะใช้ฟองน้ำนะคะ อันนี้เหมือนเดิมเนาะกับรองพื้นตัวนี้นะคะ ทุกคน เสียงมันจะดังนิดนึงนะ เพราะว่า แต่งหน้าในรถแล้ววันนี้ฝนตกหนักมาก แบบเฮ้ย ฝนตก ต้องพูดกับอะไรรถติดทุกคน คืออันนี้เราก็แบบว่าให้คุณแม่นะคะขับไปส่งนะทุกคน เพราะว่าเราไม่ทันแล้วเราสายแล้วนัดเพื่อน 7:30 ตอนนี้ 7:22จ้ะรถติดจ้ะ เลทจ้ะเลทแน่นอนทุกคนนะวัยรุ่น เราก็ลงพื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน โอเคเราจะใช้แป้งพับของมาเลยเนาะ แสดง ตอนนี้เราก็ลงแป้งไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนรีบแต่งแค่ไหนเอาปากกามาวงตรงเปลือกตานะคะซึ่งโอเคแนวพังของเกดจะเป็นแนวแบบ ไม่ได้แบบหูโหดแบบดำปืดนะต้องใช้หัวแปรงนี้เนาะ แต่แบนอายแชโดว์ตัวนี้เนาะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย นี่ไฟแดงนะคะทุกคนนาทีทองเวลาแต่งหน้า แล้วเราใช้แปรงหัวแปรงตัวนี้นะคะเกดจะใช้สีนี้นะเอาเป็นขอเป็นน้ำตาลก่อน เป็นน้ำตาลตัวนี้ แต่แดง โคตรเด่นอะตอนเนี้ย สไตล์แนวพังของเกดเองนะทุกคน เปิดตานะอีกทีหนึ่งซึ่งตัวนี้นะ โอเค ว้า ตามาแล้วนะทุกคนเห็นเปล่าจืด จืดทีนี้เราจะทำมีดั้งเนาะต้องมีดั้งนิดนึงเนาะทุกคนวันนี้ก็คือ ก็จะใช้ palette ตัวนี้เนาะแต่ว่าเป็นสีนี้ ในการแบบ contour จมูก บางเบาบางเบาไม่หนาไม่หนาเราจะแต่งหน้าไม่ดุนะทุกคน ประมาณนี้ สิ่งที่ เกดอยากเพิ่มเลยก็คือข้างล่างนะคะทุกคน dolly eye ซึ่งผูไอสีอันเนี้ย มันออกแบบแดงๆ เราก็แต่งตาประมาณนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะดินสอเขียนคิ้วยี่ห้อนี้นะคะ เคที่ดอ ซึ่งเรานัดกับเพื่อนไว้ที่มหาลัยที่หน้าไม่เสร็จเลย โอเค ระหว่างที่เรารอเพื่อนนะคะ เราก็จะแต่งหน้ารอเพื่อนนะคะ โอเค คิ้ว เฮ้ย แต่งหน้ามาแล้วเหลือลิป ลิปสติกเราใช้เป็นตัวนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นสไตล์พังของเกดนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้เราแต่งหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือแบบแต่งหน้าในรถเนาะประมาณนี้ก็คือเอาเป็นว่าเดี๋ยวเกดอะจะไปที่ทำงานแล้วนะคะ ทุกคน ซึ่งตอนนี้เราจะไปยามาฮ่านะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่ทำงานกันเลยนะคะ ว่าทำงานยังไงแล้วก็เวลาเราทำงานกันเนี่ยมันจะเจอปัญหาอะไรกันหรือเปล่านะทุกคนวันนี้ก็ภาวนาว่าอยากให้เจอปัญหาน้อยที่สุดนะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลย เพื่อนใน BTS นะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปถึงสถานที่ที่เราจะไปทำงานนะคะ คือยามาฮ่านะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้างานแล้วทุกคน ชั้น 4 ยามาฮ่า แล้วต้นตี check sound นะทุกคน แสดง หนูเองค่ะพี่ สวัสดีค่ะพี่ บีบงานกันอยู่ใช่ไหม อันนี้พิธีกรของเรานะคะทุกคน แล้วก็ผู้ช่วยนะคะ เป็นอาจารย์นะคะทุกคน แล้วตอนนี้เราจะเข้าไปข้างใน ค่ะนักร้องนำของเรา
กูคนเดียวนะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มีคนนี้ด้วยมีคนที่เด็กมึงนั่งทำไมเนี่ย โอ้ยย้อนแสงวัยรุ่นโอ้โหเถียบผึบ นี่ค่ะโอ้ยวัยรุ่นอันนี้ก็คือแบบบรรยากาศโอ้ยไป ปัญหาสคริปต์พิธีกรนะคะทุกคน เค้กของพิธีกรตึ้ง เดินสำรวจสถานที่เป็นไงบ้างคะเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะสนุกมาก
ไม่เหนื่อยค่ะสนุกมากเลยใช่ไหมคะเอ้ย โอเควัยรุ่นเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ มื้อเที่ยงของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเรากินอันนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปทำงานกันต่อค่ะ คะคนจดเทคเหนื่อยไหมคะ
พิธีกรคนไหนพูดคนแรกเอ่ย
ตอนนี้ทุกคนนะถ่ายรายการกันเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังเก็บของนะคะทุกคน ชาดาน ชาดาอันนี้เพื่อนๆเรานะคะชาดา อันนี้บรรดาเพื่อนส่วนหนึ่งที่ทำให้งานนี้สำเร็จนะคะทุกคนอาจารย์อาจารย์ตรงนู้นสวยแล้วก็สวย ก็เอาเป็นว่ารายการปัดแปลงวันนี้ได้จบลงไปแล้วนะคะ ทุกคนเอาเป็นว่าเสาร์หน้าจะเป็นอะไรนั้นติดตามกันต่อไปนะคะบ๊ายบาย